โครครับ
ที่มีปัญหา
ที่มีปัญหาดราม่ากัน
ที่มีปัญหาเรื่อง การใช้เส้นทางค่ะ
ครับ
ตอนนี้คืออยากให้แนะนำนิดนึงว่าเราควรจะ ทำยังไงแล้วมีการปรับปรุงดีขึ้นจากเดิมยังไงบ้าง
ครับก็คือกรมทางหลวงเราได้นามแขวงลำปางที่1เนาะได้งบประมาณมา ปรับปรุง ทางหลวงหมายเลข1ที่ผ่านตัวเมืองลำปางเรานะครับ ตามที่ดราม่ากันหน้า ออกจากห้างแมคโครแล้วขึ้นเมนรถไม่ได้นะครับก็คือจะไปเกาะคาก็ต้องออกเมนรถนะครับ ที่แขวงเราได้ปรับปรุงเนี่ย ก็ได้เปรียบเทียบ กับของเก่าของใหม่ว่าของเก่าในที่ใช้กันทุกวันเนี่ยใช้กันก่อนหน้าที่จะมีการปรับปรุงเนี่ยมีการ ฝ่าฝืนกฎหมายนะครับโดยย้อนขึ้นทางออกโดยที่ไม่สามารถจะออกได้นะครับก็คือปกติจะต้องใช้ยูเทิร์นจากใต้สะพานมาถึงจะออกไปทางเมนรถได้ แล้วก็ของเดิมที่ออกจากสามแยกมาแล้วออก จากทางหลักออก สู่ทางคู่ขนาน ก็ไม่สามารถ support กับประชาชนที่อยู่ในซอยสุขสวัสดิ์ที่มีโรงเรียนคนตาบอดศูนย์การศึกษาพิเศษโรงเรียนเทศบาล7สนามกีฬาแล้วก็ทางไปราชภัฏได้แต่ที่ แขวงทางหลวงได้ปรับปรุงตอนนี้โดยขยับขึ้นไปอีกประมาณ100 เมตร ออกจากทางหลัก จากสามแยกขนส่งออกมาออกทางหลักก็สามารถเข้าซอยเพื่อให้พี่น้องประชาชนที่อยู่อีกฝั่งของเมือง สามารถไปส่งลูกหลานที่โรงเรียน คนตาบอดโรงเรียนเทศบาล7สนามกีฬาศูนย์การศึกษาได้ที่ support ชุมชนใหญ่อยู่นี่ คนออกจากเนี้ยเข้าไม่ได้ถ้าถูกต้องตามกฎหมายต้องเลยมานี่เข้าโรงเรียนพินิจอ้อมมาใช่ไหมพี่ เนี่ยผมพยายามปรับปรุง ทีนี้มาเทียบกับ เพื่อให้รถ จากตรงเนี้ยเพื่อจะออกมาสามารถ support เข้าชุมชนได้ อันนี้แนวคิดของกรมทางนะทำยังไงทำใหม่แล้วต้องได้ประโยชน์คือคนออกจากสามแยกมาเนี่ยจะเข้าชุมชนสวัสดิ์ก็คือมันขยับจากตัวเนี้ย เห็นป่ะผมก็เลยสะพานลอยมานี่ เพื่อคนออกมานี่ปุ๊บสามารถเลี้ยวเข้าซอยสุขสวัสดิ์ได้ แล้วสี่เนี่ยก็สามารถออกได้เหมือนเดิมแต่ขยับมานิดนึง อันนี้คือรูปแบบที่เราทำขึ้นมา ไม่ใช่ขึ้นมาคือก่อสร้างปัจจุบันเนี่ยแหละ เพื่อพัฒนาให้มันปรับปรุง ใช่ไหมพี่เข้าซอยสุขสวัสดิ์ไปหาโรงเรียนพินิจอะไรได้หมดอ่ะแล้วออกจากเนี้ยก็สามารถกลับเพราะว่าเราขยายเลนก็สามารถวนขึ้น ก็ไม่รู้ว่าทางผู้สื่อข่าวก็ไปตีความว่าเขาพัฒนาปรับปรุงเนี่ยสามารถเป็นยังไงจากของเก่าขึ้นมา ใช่ไหม